เหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งเกียรติยศเกียรติศักดิ์การได้มาซึ่งเกียรติยศเกียรติศักดิ์นี้พระศาสดาบอกว่าต้องฝึกละความตระหนี่ การฝึกละความตระหนี่ เป็นเหตุให้ได้เกียรติศักดิ์อันใหญ่เหตุให้ได้มาซึ่งโภคทรัพย์มีหลายแง่มุมในยะหนึ่งเรื่องการ มีจาคะคือการให้มีการเสียสละ นะตามสติกำลังอีกแง่มุมหนึ่งคือการรักษาศีลกายดีวาจาดีเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์ นะอีกมุมหนึ่งคือการทำสมาธินะเป็นเหตุให้เกิดโภคทรัพย์เหมือนกัน พุทธเจ้าบอกคนไม่ประมาทคือผู้สำรวมอินทรีย์สำรวมอินทรีย์ก็คือไม่เพลินไม่เพลินก็คือจิตอยู่กับเสาเขื่อนเสาหลักคือกายเห็นนะอ่า พุทธวจนะพระธรรมคำสอนของพระศาสดาจะสอดรับกันหมดนะ อ่า นั้นวิธีง่ายๆคือละนันทิความเพลิน แล้วตั้งจิตอยู่กับกายเขา